ครับ ก็สวัสดีกับช่องเขยสกลด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวครับผม รีวิวส่งงานครับ จะมาส่งงานทั้งหมด 5 ชุดนะครับผม 5 ชุด นี่นะครับ กับงานกับดักหมูป่าครับผม ใช้เป็นโซ่รถมอไซค์ครับผมตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวล็อกแบบ cable tie ครับผม เริ่มเลยนะครับ วิธีการประกอบครับ ล็อกกับโคนต้นไม้นะครับ ใช้ล็อกกับโคนต้นไม้ ท้ายสายเนี่ยไปล็อกกับโคนต้นไม้แล้วก็คล้อง เอาตัวบ่วงนี้ไปคล้องกับท่อแล้วก็ดึงนะครับ อยู่ห้องก็ใช้ ไอ้เนี่ยเท้ายันเอาครับ ดึงให้สุดเลยนะครับ แล้วก็ล็อก ตัวท้ายนะครับ ล็อกให้แน่นนะครับ ถ้าไม่แน่น หมูดิ้นก็จะหลุดกลับนะครับ ทำให้หลุดได้นะ พอล็อกแน่นแล้วก็ มาไล่สายนะครับ สายอยู่สูงขนาดนี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันเหยียบนิดเดียวมันก็ลั่นนะครับ ต้องไล่ ลงให้มันมาทับรูนะครับ น่าจะเห็นนะครับรูเนี่ยครับ ทับรูพอดีนะครับผม นี่ครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ แล้ว สมมติว่าหมูเดินตรงมาอย่างนี้นะครับ ให้เอาตัวเนี้ย ให้อยู่แบบนี้นะครับ ทางหมูเดินมาให้เอาท่อดันสปริงไปฝั่งโน้น ให้ตรงให้เป็นรูปบวกกับทางหมูแบบนี้นะครับ แล้วเวลาฝังท่อเนี่ย ให้ฝังท่อตั้งขึ้นนะครับพยายามให้ตั้งขึ้น ตั้งแบบนี้ครับ ขุดหลุมฝังประมาณ หลุมฝังท่อใหญ่ประมาณนี้แล้วท่อเล็กก็ให้ตั้งได้ ตั้งเท่าไหร่ยิ่งดีเพราะว่าเวลามันเหยียบปุ๊บมันจะสปริงมันจะเด้งขึ้นไปสูงนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ โอ้ ต้อง ให้มันตรงกันครับนี่ผมประกอบไม่ตรงครับ หัวขาดีด กับตัวล็อก ให้มันตรงกันแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่ตรงเลยแต่ก็ได้อยู่ครับ ลองดูครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ต้องอย่าลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับ กบตรงนี้ให้แน่น ตรงนี้อย่าให้มีอะไรมาขวางนะครับ หัวเนี่ยอย่าให้มีอะไรมาขวาง ฝังมาถึงแค่นี้นะครับ ที่เหลือนี่ก็แน่น แน่นรอบท่อเลยนะครับ ในทางหมูเดินมาอย่างนี้นะครับเอาท่อนไม้ขวางไว้ครับ ขวางไว้สัก ฝ่ามือหนึ่ง ฝ่ามือหนึ่งประมาณฝ่ามือหนึ่งนะครับ พอมันเดินมาปุ๊บมันจะ ดมก่อนแล้วมันจะก้าวข้าม ก็จะเหยียบลงตรงนี้พอดีนะครับเหยียบลงระหว่างที่เรา อันนี้ไว้พอดี ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าสมมุติว่า มันมาฝั่งนี้ หัวมันก็จะมาถึงนี่ก่อน ขาหน้ามันก็จะลงนี่ขาหนึ่ง ขานี้ลงนี่ขาหนึ่ง มันก็จะติดขาหน้าครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็อย่าลืม ตัดไม้ทำ เลาะเอาไว้มันด้วยครับเลาะไว้ อย่าไปเลาะใกล้นะครับเลาะก็เลาะออกประมาณสัก ห่างๆนิดนึง พอทำให้ทางมันเดินเลาะได้ครับให้เหมือนให้มันบังคับมา เข้าจุดนะครับผม ประมาณนี้ครับ ครับ ลองเลยนะครับ นี่ครับ แล้วแบบนี้ มันจะพับ เหมือนพับ ไว้นะเห็นนะครับ เหมือนพับลวดสลิงไว้ไม่ให้เป็นสลิงเป็นเส้นตรงให้สลิงมัน โค้งหน่อยเพื่อว่าจะให้มันไม่ให้มันดีดกลับนะครับ นี่ก็ไม่กลับแน่นอนครับแบบนี้ ไม่มีรูดถอยหลังนะครับ สบายใจได้นะครับ นี่ครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ถ้ายังไงก็สั่งซื้อ ได้นะครับผมขายเฉพาะในเกาหลีนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ